Bouncy to the left, follow me now, bouncy to the right. Lock me cellular phone, follow them and skank it all night. Hold me girl and why not till me make she excited. Everybody move them body, red, green and the light.
เดี๋ยว เมนูกัญชาเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่ามันเหมาะกับอาหารพื้นบ้านของระยอง มีความรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดี แล้วมันก็ทำให้รสชาตินัวขึ้นนัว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 ขึ้นขึ้นขึ้น แกงกะวานไก่บ้านนะคะ เครื่องแกงนะคะ มันจะหอมสมุนไพรตัวชูโรงที่หอมที่สุดก็คือจะเป็นผักชีไร่นะคะ ที่จะทำให้เครื่องแกงกะวานมีความหอม ความหอมที่จะตามลงมาด้วยก็คือกะวาน เราก็จะคัดต้นกะวานที่อ่อนๆมานะคะ จะไม่ใช้กะวานแก่ สำหรับเมนูขาหมูชมวงนะคะ เราจะใช้ขาหมูหน้านะคะ แล้วก็สันคอของหมูนะคะ ซึ่งจะมีความนุ่ม รสชาติก็จะตามมาด้วยใบชมวงนะคะ ก็จะมีรสชาติหวานไม่เยอะเค็มเปรี้ยวค่ะ รสชาติจะเป็นสามรสค่ะ หมึกน้ำดำจี๊ดจ๊าดนี่ก็เป็นอาหารพื้นบ้านโบราณของจังหวัดระยองนะคะ ลักษณะเหมือนต้มยำหอมด้วยผักชีไทยผักชีฝรั่ง แล้วก็จะมีกลิ่นของของน้ำปลาหมึกตามมาค่ะ เมนูต้มยำปลาทูนะคะ ภาษาท้องถิ่นของจังหวัดระยองบ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกปลาโม่งนะคะ แต่โดยทั่วไปเราก็จะเรียกว่าปลาทู ซึ่งทางร้านจะนำมาทำเป็นต้มยำน้ำใสนะคะ แต่เราจะพิเศษนิดนึงคือเราจะใส่ใบกัญชาลงไป เพื่อที่จะทำให้รสชาตินัวขึ้น เมนูผัดฉ่าทะเลนะคะ เมนูนี้เราจะใช้เครื่องผัดฉ่าที่มีความร้อนแรงนะคะ มาปะทะกับใบกัญชา ทานลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีความเผ็ดร้อนของเครื่องเทศนะคะ แล้วมันจะตามด้วยความนัวของใบกัญชาค่ะ
Man, the Heights, Staten Island's the place I rep. I put my heart and soul into the very death. As I walk, people stare and they're like, how this kid swagger so tight? Oh my God, I'm a money making machine. Inquired all the time, questions pop up. Where I'm getting that green, they wanna know where I go,
เพราะ ว่าพี่จะเลือกนะคะ ถ้าสมมติไปตลาดถ้าของไม่มีความสดอาหารทะเลอ่ะพี่ก็จะไม่ซื้อเข้าร้านครัวสุขสำราญนี่ก็เป็นชื่อที่ว่าพี่เอามารวมกันแล้วอ่ะมันเขาบอกว่ามันมีความหมายที่ดีนะคะ ก็จะมีแต่เหมือนว่าคนมาทานมานั่งทานก็จะมีแต่ความสุขสำราญอะไรเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่จะมีความสนใจที่จะเข้ามาทานในเมนูกัญชาเนี่ยค่ะจะได้รู้จักอาหารเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราจะมีทั้งเมนูที่เป็นอาหารพื้นบ้านระยองที่ใส่กัญชาและไม่ใส่กัญชาด้วยค่ะ สำหรับสายเขียวนะคะ แนะนำให้มาทานอาหารพื้นบ้านกันค่ะ ได้มาลิ้มลองกันนะคะ ที่ครัวสุขสำราญค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
Rayonghip dot com.
เริ่ม ทอดทีละใบ
ใช่ครับ